โคกที่สามนะครับ พี่น้องเบิ้ง สีดำๆนี่แม่นเห็ดเบิดได้ครับ เบิ้งกว่า นี่แต่เห็ด ว่ะ สีดำนี่แม่นเบิดครับฮะ โอ้ มันเผาเบิด จ้ะ ปาดพอล้วน มีแต่เห็ด ดงนี่แม่นเห็ดเบิดครับนะ ว่ะเก็บนะพ่อได้อยู่นะ ปาดสะอ่อนเห็ด
เดี๋ยวมาเก็บเอา มึงมองนี่โต๊ะ หม่องตาอยู่ตั้ง
ตัวเท่ากันเนี่ย นุ่มพันนะ
เราจะเล่นด้วย
โอ้โหโห เบิ่งครับเบิ่ง เห็ด ตกขวาน
จ้ะ เป็นแล้วไม่เก็บเอา
เห็ดครับเห็ดเห็ด เห็ดเห็ด เสียพอลง เห็นนี่เสีย จ้ะ พอล้วนพอล้วนมาเสีย
ขาวแนวได้เยอะ
มาเสีย
ไป
เอาเบิ้งครับ สะอ่อนเห็ด
ตาเนี่ยเก็บเอาเลย
ภาพผู้เยามาโดนแล้ว เอาผู้เฒ่ารู้
พี่น้องเบิ้งถุงนี้ไว้เด้อครับ <laughs> มันขากลับอิสระมันเลย โอ้ มาตัดตีแน่ เออเอา สิ สิยางเลาะก่อนนะครับ เบิ่งดูป่ะ โอ้ยมีถุงปุ๋ยมาใส่ด้วยเนาะ ซูมก่อน
ได้อยู่ได้เหรอขาวนี่
เบิ่งครับ
ลงใกล้ๆให้เห็นชัด
เบิ่งครับพี่น้อง นี่คือเห็ดทั้งนั้นนะครับ เห็ดครับเห็ด นี่คือพอได้อยู่เด้น
ฟ้าเนี่ย เอาไปดอกแข็งมา แข็งอยู่กัน
มาทางเสียงบางเสียงบางคนเก็บ
เสียงมันไม่ดำปึ๊ดเลยเด้ อยากจะทาน
เพิ่น เพิ่นสอนเห็ด
อันนี้แหละที่บ้าน
ดำปื้นละตีย้ำแกงแล้ว
งั้นดำปึ๊ดเลย แต่ว่ามันก็แซ่บเลยมัน
พอเสิร์นเนกลง
คมลงสิคมลงสิ
งอกลงไปเลย
ปีนพืบลง
เอาไปเทเสท้ายรถไว้รถ
นั่งดิ
มุน
เอาเก็บให้เบิด
อืม
ตาพี่น้อง เก็บใส่อยู่ดอกนี้
เอาดอกอ้อๆนะเอาแข็งๆ
เก็บใส่แล้วไอ้แดงมาเก็บใส่
เอาดอกแข็ง
บอกขาวๆหน่อยได้เบิด ย้ายบ้านมันนี้เก็บไปเลย
ๆฮะ
มาถึงหม่อง <laughs> มื้อนี้
เอามันดีแท้
ข้าพามาเก็บเห็ดกูละเมาเด้อ มาเจอ
โอ้ยหายใจเมา
หลายไปเลยพี่
ยันจะกล้าเมาเหรอ
<laughs>
อย่ามาคุยนะว่าพูดละเมา ใจเมาอีก ร่มชวนก็ได้
โอ้ยไอ้แดงได้เห็นน้องหมกเคยว่า
ที่แรกมันก็ว่าเห็ดทานเนาะ ก็บ่เข้าไปแล้ว
อ๋อเดินเห็นเรื่องไต่น่ะก็แม่นฟ้าเห็นไม่เห็น เก็บไว้แล้ว
ท้ายท้ายกำลังไป มึงครับ โอ้สีลม แต่ครับเห็นละโงกอ่ะ น้องมาเบิ่งเห็นละโงกครับเมื่อกี้นี่เห็ด แต่ โอ้ มาเสียบมาเสียบ
เยี่ยมตัวแดง
มีดอกนี้
อันใดครับเห็ด
มีดอกนี้
อันนี้เห็ด
ละโงก
ละโงกโอ้งามแท้
มีดอกโรย
ดอกโรย
เยอะดิ
ครับโอ้เพียครับ นี่มันเนี่ย นี่ก็แม่นเดี๋ยวนะครับเนี่ย
แม่นครับพี่ละโงก
ละโงกเบิด เอา
มีเห็ดทานเนี่ยแม่นเบิดเนี่ยออกเบิดพวก
ทัน เห็ดอัน
พวกทางหลังอาจารย์ครับ
เครื่องแม่นเบิดนะครับ บัดนี้ มันการเก็บเห็ดละโงกครับบัดนี้
โอ้
ช่วงนี้จากน้อยก็บานท่านเนี่ยเนาะ
นายกระบาลครับเป็นกระบวยแล้ว โอ้ยสิ
เห็ดละโงกครับว่าตัดตีนนี่ครับ ตัดบ่
จะตัดอยู่ครับ
เขาขูดออกเนาะ
ขูดออกเอา
โคนมัน อืม ขูดออกเอา โคนใหญ่ครับเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับว่ามีเห็ดอย่างอีกเนาะ